สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องช้างแฟมิลี่แม่มาลัยนะครับผม วันนี้ก็ แม่มาลัยก็มาเล่นน้ำอีกแล้วนะครับผม นี่ครับผม นี่นะครับ มาล้างช้างสามเชือกเลยนะครับผม ก็ฝนตกนะครับ แม่มาลัยก็เปื้อนขี้ตมนะครับ ได้มาล้างช้างกันที่นี่นะครับผม ก็มีพ่อเสกแล้วก็แม่มาลัยแล้วก็แม่สมหญิงนะครับ นี่นะครับผม โอ้โห เป็นน้ำสนุกมากเลยครับตอนนี้
คนจะอาบน้ำให้ช้างหรือช้างจะอาบน้ำให้คนกันแน่นี่
โอ้โห แม่มาลัยอาบน้ำให้ช้างด้วยนะครับ ตอนนี้ ช้างอาบน้ำให้คนนะครับ อ้าว เย็นสบายครับเย็นสบาย นี่ก็น้องชายนะครับ ผมมาด้วย สวัสดีครับเนี่ยครับ
ครับ
สวัสดีครับ น้องแบรนด์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ถ่ายคลิปลงไลฟ์สด
ถ่ายคลิปครับผม
ไลฟ์สด สวัสดีครับ สวัสดีครับงานไป สวัสดีครับคุณนัท
เล่นน้ำช่วงเย็นนะครับผม ก็ไม่มีเวลามาถ่ายคลิปนะครับผมเพิ่งเลิกเรียนนะครับ ได้มาถ่าย
ลึกไหม
ลึก
ถ้าไปลงพ่อเสกมันก็จมเลยแล้ว
แม่สมหญิงยังไม่นอนเลยนะครับ
ลึกนิดเดียวเองอะ มาดูกันครับว่าช้างจะอาบน้ำให้คนหรือคนจะอาบน้ำให้ช้าง
เล่นน้ำสนุกมากครับตอนนี้ เล่นกับพ่อเสกด้วยนะครับตอนนี้
ขอโดดน้ำเลย
เหมือนแม่สมหญิงจะไม่อยากเล่นน้ำนะครับตอนนี้
โอ้โห แรง โอ้ช้าง
โอ้ยพ่อเสกมุดน้ำแล้วครับแม่มาลัยก็มุดเหมือนกันครับ แม่มาลัยจะพาพ่อควานมุดน้ำแล้วครับผมไปแล้วครับผม เอาชนกันครับตามกัน
สนุกจริงๆจริงๆ
สนุกมากครับตอนนี้
โอ้โหมีคลื่นด้วย คลื่นแรง
เอาละครับผม
โอ้น้ำแรงมากเราจะดู มันก็หนาว
ก็ นี่ก็เป็นทางนะครับผมแต่ว่าน้ำท่วมนะครับน้ำมันขึ้น
บรรยากาศยามเย็น
ที่จริงก็น้ำไม่ลึกนะครับแม่น้ำมูลก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมแต่ว่าน้ำมันขึ้นครับ น้ำเลยแม่น้ำเลยดูใหญ่นะครับผม
เดี๋ยวตกปะ
แม่อะไรสนุกมากครับตอนนี้
โอ้สุด
โอ้พอเสกมุดอีกแล้วครับ
ดูครับ ครับเล่นสนุกกันเลยครับโอ้พี่
มุดตามกันแล้วครับตอนนี้
น้ำเล็กไม่ดีว่ะ จมไปแล้วอ่ะจอม ไม่จมเลย จะไปช้างเหมือนกัน
ชอบมากนะครับ แม่มาลัยชอบเล่นน้ำมาก
จะไม่จมหรอ
ก็แม่สมหญิงนะครับ
ได้อาบน้ำอย่างสบายเลยครับ
เป็นไงนะครับ แต่
อาบน้ำสบายราเลยครับวันนี้
เขาเป็นไรของ
คนอาบน้ำให้ช้างช้างก็อาบน้ำให้คนนะครับ
มันสั้นเลย
ตอนนี้
แลกกันแลกกัน
แลกกันไปครับ
โว้เขาพาเด็กมากินต้นน้ำอยู่นี่ครับ
สุดยอดมากครับ นี่ครับบางคนก็ถามว่าช้างกลัวหนามไหม
ช้างกลัวน้ำไหม
ช้างไม่กลัวหนามนะครับแต่เกรงใจหนามแค่นั้นแหละ
ช้างไม่กลัวหนามนะครับ
น้ำแล้วมั้ง
หนามแบบนี้ช้างก็กินได้ครับผม
ฮะรู้ได้ไหม
ต้องไม้ก้อนก็ได้
โอ้ยจะไปยังไงตุ้ม
เอาให้พี่กิตเอาพี่กิตเอาให้พี่กิตเอาให้หน่อยเด้อ
โอ้
ครับผมนี่แม่น้ำมูลนะครับผม
ไทยหนุ่มเซ็กนี้
นี่นะครับ
ฝากช่องผู้ใหญ่มาด้วย
สวัสดีครับหมูแพ
<laughs>
นสวัสดีคร
แม่อะไรอ่ะมันใกล้อีกดิ
ับสวัสดีครับผม
เอา
เอาละครับขึ้นจากน้ำแล้วนะครับผม
เป็นยังขึ้นอยู่ไหม เป็นยังขึ้นไหมครับ
ก็จะพาแม่มาลัยเดินเล่นกินหญ้า
แต่ไม่เป็นไรอ่ะ
เข้ามาหน่อยครับ
สักน้อยนะครับก่อนไปถึงบ้านเรา
ปลานะครับที่ผมเคย
จอม ว่าเขาดึงขึ้นได้ไหม
มา
นี่นะครับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับผม
มุดน้ำมุดอะไรเมื่อก่อนนะครับที่นี่แหละครับ
ไอ้ว่าเขาดึงขึ้นได้ไหม ไม่ได้
เดี๋ยวให้เชือกมันนอนคู่เขาเลย
สวยมากครับผม บรรยากาศดีสดชื่นครับ
เห็นอยู่ครับเดี๋ยว
เฮ้ยเมื่อกี้มันใกล้ออกแล้วมาช่วยกันดึง
แม่มาลัยเล่นน้ำสนุกไหมครับผม
ครับตามา
เล่นสดชื่นดีครับ สนุกครับ
นี่สนุกมากครับแม่มาลัยบอก
สวัสดีครับ
แม่มาลัยสวัสดีครับ สวัสดีนะ
สวัสดีจ้าพี่ๆหน่อยละ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แม่มาลัยครับ
ครับ
สวัสดีครับนะครับผม
ให้พ่อเสก
ครับผม
อยู่นี่ครับสีไปหาใบบุญ
นี่
บอสียังไม่ได้ไปครับ
ลอย ไหมไม่โบ
กินหญ้าก่อนกลับบ้านนะครับ
โทรหาพ่อหาแม่พอดีฝนตก
พาแม่มาลัยมาเดินเล่นด้วยนะครับ วันนี้
ยังครับผมสวัสดีครับคุณยูพิ
เดินเล่นกันทั้ง 3เชือกเลยนะครับ
น หมูไม่อาบน้ำด้วยเหรอหมูไม่อาบน้ำครับ
อันนั้นของตาบอกเขาด้วย
มากับพ่อเสกนะครับผม
นี่ครับผมสวัสดีครับคุณเอ
ของผู้ใหญ่เหมานะครับผม
สวัสดีครับคุณเอครับ
ของตาเหมา แล้วก็แม่สมหญิงนะครับผม ของควานแม็กรูปหล่อนะครับ
สวัสดีครับคุณยุพินอ้าวว่าจังไหนเบลว่าจังไหนเนาะ
ตาตะบาทิ้งไงเนี่ย ตาตะบาทิ้ง อ๋อ
นี่ตอนนี้ก็
มีแต่ลูกหลานครับมีแต่ลูกหลาน
มีแต่ลูกหลานกันนะครับผม อยู่ด้วยกัน
ช้างเดินด้วยเลยอ่านไม่ค่อยชัดเลยครับ คุณอะไรนี่คุณยอ
เดี๋ยว
ใช่ไหมครับ จะได้ กลิ่นแป้งกลิ่นอะไรเขาหน่อย
มันจะขึ้นมาหลัง
เดี๋ยวให้เขาไปก่อนแล้วกันเนาะ
ไปขึ้นมาหลังนะครับน้องชาย
ที่พรุ่งนี้หนุน
ครับผมนี่ขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับคุณพีทนี่ซุ้มประตู
ไปครับผม เดินด้วยกัน3 เชือกครับ
ครับซุ้มประตู
นะครับไอ้ซุ้มเล็กนี้เป็นของ คุณอัมพรสิรินะครับเป็นเจ้าภาพครับผม
ขอบคุณครับ
อยู่ที่วัดนะครับผม
ส่วนซุ้มใหญ่ก็เป็นของชาวบ้านนะครับย้อนกับญาติธรรมสายบุญนะครับ
มาอาบน้ำอยู่ที่วัดนะครับ น้ำมูลติดวัดครับผมวัดป่าหนองพยอมครับผม
นี่ครับผม
นี่ครับ
ทำเลสวยงามครับผม โอ้ตอนนี้พ่อพลายของเราก็โอ้ติดแจเลยนะครับ
ครับผมเข้าทางหน้าหมู่บ้านแล้วนะครับ
เริ่มแอบดูของกันแล้วครับ นี่ครับผม
เดินต่อกันเลยนะครับผม3เชือก
นี่ เอาควานเล็กเดินก่อนเร็วเดี๋ยวลุงเดิน
บรรยากาศดีมากครับตอนนี้
เราจะรอด้วยนะ
ตามหลัง
เดินในหมู่บ้านใกล้ถึงแล้วนะครับผม
อันนี้หมู่บ้านสำโรง่
นี เดินอยู่ในหมู่บ้านสำโรงนะครับผม ข้างหน้าก็เป็นหมู่บ้านของเรานะครับบ้านพิมานพลเงินครับผม
ก็เดี๋ยว
แม่มาลัยอยู่หัวนะครับอยู่ด้านหน้า
ช่วย
พ่อเสกคุมท้ายนะครับผม
กว่าจะเคลียร์เส้นทางได้ครับผม
ตรงกลางก็แม่สมหญิงครับ
ครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณ จากใจนะครับ
แม่มาลัยเดินเล่นนะครับ
สามเชือกครับอากาศหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่น่าหลุดนะอยู่กลางแจ้งขนาดนี้ วันนี้ดันไปหลุดอีก
นี่นะกินเทียบไหมอ่ะ
ทำให้แม่ FC เวียนหัวหมดแล้ว
เป็นยังไง
ครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับคุณคิวโอ้
นี่ครับผม แวะกินหญ้าอยู่นะครับตอนนี้ แวะกินหญ้าข้างทางสักหน่อยครับ
นะครับ อีกแล
ห้ญ้าปลอดสารพิษครับผม
ว
นี่
นี่ครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับออกไปเกือบหมดแล้วโอ้โหไปแล้วกลับมาใหม่นะครับ
มาด้วยกัน 3เชือกนะครับผม
นี่ละเวลาไปก่อนก็
อยู่ใช้เลี้ยหัวครับวันนี้ไม่ต้องกินเหล้าแล้วครับเมาครับเพราะว่าเน็ตหลุดบ่อยเหลือเกินนะครับ
สวัสดีเงาเพื่อมาเก่ง
นี่ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ยังอยู่นะครับท่านที่ออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ
เดินตามกันนะครับตอนนี้
นี่ครับ พ่อพลายแม่พังนะครับเดินกินหญ้าโอ้โหนี่สุดยอดมากครับนี่เห็นไหมครับ
เดินไปด้วยกินไปด้วยครับผม
นี่กินบรรยากาศเย็น
อร่อยไหมครับแม่มาลัยอร่อยไหมครับผม
ๆยามเย็นๆนะครับบรรยากาศดีๆโอ้ยอีกแล้วเหรอโอ้ทำไมมัน
น่าจะอร่อยนะครับผม
แบบ
อร่อยมาก
บ่อยเหลือเกินเนาะมันเป็นเพราะอะไรเนาะ แม่มาลัยครับ ดูหลังสิครับนี่อ้วนขนาดไหนครับนี่ดูสิครับ
ไปอยู่วัดสมบูรณ์ครับงานสมบูรณ์
พ่อเสกทักว่าแม่มาลัยอ้วนนะครับตอนนี้
อันนี้มาจากวัดสมานครับ ก็ฝากขอบคุณไปยังแม่ FC นะครับที่ได้สนับสนุน เป็นค่ารถนะครับเป็นยานพาหนะกลับมาบ้านนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมาก
ค่ารถค่าสับปะรดครับค่าอาหาร
ครับแล้วก็พร้อมกับสับปะรดนะครับหนุ่มเสกก็ได้กินด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ กินทุกคนครับทุกคนครับครับ
กินด้วยกันครับผม ก็ไปเอามาทุกวันเหมือนกันนะครับ
ครับ ไปแล้วไปกินด้วยกันครับ
ครับเพราะว่า ช้างสองเชือก
ครับ
นะครับ
ช่วยกันกินครับอยู่บ้านด้วยกันครับ
มีอยู่นี่เชือกหนึ่งอีกก็เป็น
จับโต
นี่นะครับป้ายหมู่บ้านแล้วนะครับผมเดินถึงป้ายหมู่บ้านแล้วครับผม
มากนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ
น้องชายครับผมจอม
เดี๋ยวครับ
<laughs>
ช้างตกงาน
พ่อเราจะเข้ายัง
ใครป้ายไหน
ก็ช้างตกงานนะครับผม
ใครป้ายสุดนึง
ตกงานกลับ
นะครับ
นี่นะครับผมชื่อหมู่บ้านที่อยู่นะครับผม หมู่บ้านพิมานพลเงินครับผมตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ หาครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่พักของแม่มาลัยแล้วนะครับผม
เข้าไปบ้านก่อนครับ
แต่แม่มาลัยขอเข้าบ้านก่อนนะครับผม
ให้คนกัน
แวะกินกล้วยก่อน
ให้ไปกินบ้าน
กินยังไม่อิ่มนะครับแม่มาลัย กินเยอะครับผม
ไปเรียก
ตอนนี้อยู่ในหมู่บ้านแล้วนะครับ
ว่าไง อ่ะ
ใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้ นี่ก็ ยาววันนะไม่รู้
ปู
นี่ก็ตะปูของหมู่บ้านนะครับผม ศาลพระภูมินะครับผม
ปู
ศาลเจ้าปู่
ไอ้โบตอนนี้ก็ปูยัง
ครับผมถึงซอยเข้าบ้านของเราแล้วนะครับ นี่ครับผมแม่มาลัยมาแล้วครับผม
ฮะ
เข้าซอยนะครับผม
ผมขึ้นไม่ได้หรอกนู่นช่วงหน้า
โอ้
ช่วงหน้า
บุญมาจะด้วย ขากาบ่ กาตะบ้านนะ
เป่าสิลง ยังไม่ได้
นาถามนะครับทำไมไม่ขี่กับพ่อครับผม
เดี๋ยวจะฝึกให้อยู่จะฝึกให้อยู่
ยังขี่ตั้งแต่นาน
พ่อควานบอกจะฝึกให้นะครับผมน้องชาย
เดี๋ยวก็จะฝึกให้ขี่อยู่ โตแล้วขี่ทุกคนได้
ต้องขี่ก่อนนี่ขี่สอง ต้องขี่คนที่หนึ่ง
มาฮะ เฮ้ไอ้กระดุง ไอ้ดอกแว่นนู่นนะยาย
ไปถึงบ้านแล้วครับ
บ้านตาตายายครับ
ละแวกนี้ก็เป็นบ้านพี่น้องหมดเลยนะครับเนี่ย โอ้คุณตานะครับผม
กำลังได้ทองเต็ม
กำลังในทองนะครับคุณตาบอก เป็นหลอกนะครับหลอกของตัวใหม่นะครับผมวิกของบ้านเรา ได้อะไรกินข้าวไป
ได้ตามปูน มันรู้ทันตัว
นี่นะครับคุณยายครับผม ครับผมด้านหน้านั่นก็เป็นบ้านของเรานะครับ นี่ครับผมบ้านของเรา มองเห็นชัดแจ๋วนะครับผม
ชิวๆเดินแต่จำเดินมาชิวๆเลย
เดินชิว นี่นะครับ แม่มาลัยมาถึงบ้านแล้วครับผม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเอาตัวจักรยานนะ
มาถึงบ้านแล้ว กินไม่เคยอิ่มนะครับแม่มาลัย กินเยอะครับผม แวะมากินอ้อยกินกล้วยบ้านก่อนนะครับแม่มาลัย ก่อนกลับหลักช้างครับผม
ดูว่าไปเช่าพอแล้ว ของจานนี้
คุณแม่ควานกำลังไปเอา
อ้าวสวัสดีครับกันแล้ว
อ้อยกับกล้วยมาให้นะครับ
สวัสดีสวย
ไม่เป็นไรสวัสดีจ้านะครับ
สวยสวย
ครับผม
ครับ
ครับ โอ้น้องชายเอาอ้อยมาให้แล้วนะครับ นี่ของชอบนะครับหวานหวาน อร่อยมากครับแม่มาลัย ชอบมากนะครับอะไรหวานๆ เดี๋ยวรอกล้วยก่อนครับผม นี่น้องชายเอามาให้อีกแล้ว
กินแล้วไหม กินแล้ว
โอ้ พ่อควานบอกว่ากล้วยหมดแล้วนะครับแม่มาลัย ได้กินแค่อ้อยครับวันนี้ แม่มาลัยกินกล้วยหมดแล้วครับ หวานมากครับแม่มาลัยชอบมากนี่คุณยายนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
กินปลาเจียงเลยเนี่ย กินปลาเจียงเลย
ที่บอก
เฮ้ยเราไปเลย
เออ
นี่เก่งแค่ไหน
อ้อยหวานๆครับ
มุกแกงมุกตรง
ผม
เออมันต้องทำอะไรจริง
ๆเออ ทำคุณเด้อสาวเด้อ กินอ้อย อร่อยมากเลยเด้อกินสั่ง
ขอหนึ่งเด้อแม่
น้องชายขออ้อยจากแม่มาลัยนะครับ
แอมแล้วแอมแล้ว
น้องชายก็อยากกินอ้อยเหมือนกันครับผม
คุณเด้อสาวเด้อจำคุณเด้อกงดุงไฮเด้อ
อะไร
ผักอ้อย
โอ้ทำทำไม
หวานมากครับแม่มาลัย
ดูเป็ดเลย
มองเลยบอกว่าเอาไปทำไม
มองกล้องด้วยนะครับตอนนี้ อร่อยไหมครับแม่มาลัยอร่อยไหม ดูจากหน้าตาแล้วยิ้มแย้มอร่อยมากครับ
เราตั้งวัดดีเหรอ
ได้ปล่อยอย่างนี้
หยุดลอกแล้วไม่มีน้ำตาแล้ว นั่นก็ต้องไปจัง
ยายผ่าอ้อยให้เลยอาจารย์ พร้อม
นี่นะครับสวนอ้อยครับผม
โอ้ยยายผูกไว้
เป็นอ้อยของคุณยายปลูกไว้นะครับผม ปลูกไว้ให้แม่ไปให้แม่มาลัยนะครับผม นี่ครับผมสวนนะครับ นี่ครับ
ไม่เท่าไหร่หรอกกันเรื่องนี้จะอะไรกัน เป็นพอไร
เฮ้ยเอาไปทำไม
ผมไทยใส่ตรงนี้ ผมไทยใส่แข่งดินเนี่ย
มองกระจก
เอาเรื่องที่ตักแข่งดินเนี่ย
บอยแซงดี
ฮะ
บอยแซงดี
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ได้ นะ
อร่อยมากนะครับแม่มาลัยโอ้กินหมดแล้วครับกินไวมากครับผมแม่มาลัย ของชอบครับหวาน
กินแล้วกิน วันละนิดวันละนิด
ยังเหลืออยู่กับคุณพ่อต้นหนึ่งนะครับ เหลืออยู่รำหนึ่ง เสียงฟังชัดมาก มองกล้องอีกแล้วครับผม นี่เขารู้ด้วยว่ากล้องอยู่ตรงไหนเขาจะมองนะครับ
จ้านะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเจ้าจ้าเขาดู ไป เดี๋ยวไปเจ้าจ้าเขาดู
มองจงแล้วมันไปมา
คนในบ้านจับได้ทุกคนครับผมแม่มาลัยแม่มาลัยใจดีครับ หวานมากอร่อย
ไม่มาไล่ไปโทษกันนะ ถอยด่วน
ครับผม
ถอย ถอยมาถอย
แม่มาลัยจะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจ้านะ
ขอบคุณสำหรับอ้อยหวานๆครับผมขอบคุณครับไหมครับ
ยืนสวยเลยครับ
ครับผมขอบคุณจ้า
สูงมาสูงพ่อสูง สูง
ครับผม
ด้วย สูงมาสูงเยี่ยม
ครับแม่มาลัยยิ้มให้ดูนะครับ
ยังเที่ยวอยู่ครับ
ทุกคนก็เห็นหรือเปล่าครับ ช้างยิ้มได้หัวเราะได้ครับผม แม่มาลัยทำเป็นนะครับ ทั้งยิ้มทั้งหัวเราะเอามาดูครับมาดูครับผม
บ่สูง
เอาแม่มาลัยหัวเราะให้ฟังหน่อยครับ สาวหัวเราะมวยสาว สาวยิ้มสาวยิ้มมวย
มวยสูงบนสูงเยี่ยม
ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อย
สูงเยี่ยม
ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มมวยสาว
กว้าง
เอาแม่มาลัยยิ้มนะครับผม
สูงมวย สูงบน ยิ้มด้วยหัวเราะด้วย
หัวเราะครับผมหัวเราะหน่อย
มวยหัวเราะดัง ยังเคี้ยวอยู่ครับยังเคี้ยวอยู่
ยังเคี้ยวอยู่นะครับผม
ถอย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 
ตอนนี้เห็นอ้อยอยู่ตรงมือของพ่อนะครับ อยากกินครับผมอยากกิน
บนสูงมวย
เอา
เชิดสูง
หัวเราะให้ฟังหน่อยครับ
อาปากกว้างเยิ้มหัวเราะด้วย
นี่นะครับช้างหัวเราะครับผม
หัวเราะ ครับ
แม่มาลัยหัวเราะนะครับ
รับรางวัลรับรางวัล
นี่ครับ ได้รางวัลแล้วครับผม ที่ยังไม่หัวเราะเพราะว่าอ้อยยังติดฟันอยู่นะครับผม
เจ้าขึ้นไปผูกเด้อ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
ฝากด้วยนะครับผม
ครับผมไม่เป็นไรสวัสดีนะครับผม
คุณสูงมวยสวัสดีครับเนาะ
สวัสดีครับ
สูงมวยครับ ช่วยยกมือขึ้น ยาวด้วย เสียง
ยังเคี้ยวอยู่ครับผม ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้เป็นกำลังใจของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
ครับผม